สวัสดีครับอู่วอ วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ครับมาคุยกันเรื่องดัมกระบะหรือกระบะดัมบ้านเรา ให้ดูขั้นตอนในการทำนะครับ เราจะใช้เหล็กแผ่นหนา2 มิล 5นะครับทุกอย่าง2 มิล 5หมดนะ ถ้ามีการปิดบังปิดใบเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็แต้มยังไม่เสร็จ ส่วนอันนี้ เราแต้มเสาเชื่อมเสร็จแล้วพร้อมประกอบ ครับสังเกตรอยเชื่อมนะครับรอยเชื่อมเราเน้นคุณภาพทุกขั้นตอนนะครับ รอยเชื่อมแล้วเราจะมีรูให้เห็นรูนี่คือรูเวลา ฝาข้างมันตั้งขึ้นรูจะมี น้ำหรือ ส่วนมากน้ำจะซึมร่องนี้นะครับแล้วมันจะก็ลงร่องล่างทำให้สนิมไม่กิน นะครับนี่ประกอบเสร็จ พร้อมจะใส่ ทั้งหมด ใช้เหล็กหนาครับใช้เหล็กหนา ทุกขั้นตอนนะครับใช้เหล็กหนาทุกขั้นตอนมีช่องมองหลัง เหล็กหนาหมด2 มิล 5ทุกแผ่น เป็นพื้น3 มิล เป็นพื้นหนา3 มิลครับ ควบคุมด้วยรีโมทไร้สายและแมนนวลนะครับ เดี๋ยวไอ้นี้ให้ดูรีโมทไร้สายก่อน นะครับขึ้นสูงไม่ได้มีเหล็กแผ่นอยู่ แล้วมีปิดเปิด on off ในนี้นะครับ คุณรุนระยะไกลได้ มี slow down ขึ้นสูงสุดจะมี slow down มี slow down ให้นิดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นไททัน นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงเราจะมี ฝาปิดน้ำมันให้ล่าสุดเนี่ยเราทำ เป็นฝาปิดน้ำมัน ในกรณีที่ ดัมลงอยู่หรือจอดอยู่ เราจะมีกุญแจไขเปิดฝาน้ำมันให้ ไม่ต้องขึ้นดัมแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามีการลักดูดน้ำมันหรือ อะไรแล้วแต่ กุญแจนี้เปลี่ยนได้ตามท้องตลาดนะครับ ทำให้ทุกคัน อันนี้ดัมยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเสร็จก็ ให้ดูอีกรอบหนึ่งหลังจากดัมเสร็จ มีการเดินท้าย กันไฟได้นะครับกันไฟได้ หูลากพร้อมไฟสองป้าย เรียบร้อยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่าง ส่วนคันนี้เป็นรั้วต่ำ รั้วต่ำอีกสายตัวไปนะครับ4 ตันสบายๆส่วนฝาน้ำมันล็อกปกติที่พูดเมื่อกี้ก็คือ กันน้ำการดูดน้ำมัน <laughs> การลักดูดน้ำมันได้ 100% นะครับ ดีแม็ก ค่าส่วนคันนี้ก็เป็น 106 ไมตี้เอ็กวางคาน 106 106 นะครับ ก็พวกทอยเสียพวกเพลาลอย คันนี้วางเพลาลอย นะครับวางเพลาลอยอยู่ ได้อัตราทดของ เฟืองกับเฟืองหน้า หน้าหลังจะเท่ากันแม้วิ่งไม่ได้ นะครับเดี๋ยวสองคันนี้เสร็จจะโชว์อีกรอบหนึ่งนะ ภายในเวลาที่นี่แหละครับทำสีพร้อมสองคัน สนใจนะครับติดต่ออู่วอครับตรังและภูเก็ต เรามีสองสาขา ตรังและภูเก็ตนะครับ แน่นหนาแน่นอน รอยบากเหล็กครับชิดสนิท รอยบากเหล็กชิดสนิทนะครับชิดทุกจุดนะครับชิดทุกจุด ครับ ข้างในยังไม่ได้เชื่อมนะครับชิดทุกจุด ชิดทุกจุดครับเชื่อมสบายๆ ตรงนี้เราเชื่อมแนวยาวหมด เน้นคุณภาพนะครับสนใจติดต่อครับ 091-162 ครับ 4533 อู่วอร์ ตรังและภูเก็ตสวัสดีครับ